สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวสมเด็จหลวงพ่อรวยนะครับ วัดตะโก มีเข้ามา2องค์นะครับ ตอนนี้พร้อมบัตรการันตีพระนะครับ สมเด็จหลวงพ่อรวยวัดตะโกพิมพ์ประภามณฑลเนื้อผงปี2498นะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นี่ครับ ไม่มีแตกไม่มีซ่อมไม่มีร้าวอะไรนะครับ เป็นเดิมๆมาแบบนี้เลย องค์ที่หนึ่งก็จะเป็นองค์นี้นะครับ องค์นี้จะสวยกว่าองค์อีกองค์หนึ่งนะครับ คือว่ากดแน่นเลย ดูนะครับ ดูตามภาพได้เลยครับ รับประกันแท้แน่นอนครับ เปิดไว้เบาๆนะครับ เปิดไว้เบาๆใน Shopee เปิดไว้เบาๆใน Shopee นะครับ องค์ที่หนึ่งผ่านไปนะครับ มาดูองค์ที่สองครับ สมเด็จหลวงพ่อรวยนะครับ พิมพ์ประภามณฑลเนื้อผง ปี2498นะครับ หลวงพ่อรวยเสกแน่นอนครับ องค์นี้จะไม่สวยเท่าองค์เมื่อกี้นะฮะ จะแบบกดแล้วมีรอยแบบนี้นะครับ ตามความชอบส่วนตัวนะครับ ผมชอบองค์เมื่อกี้มากกว่า แต่คือพระมาเดิมๆแบบนี้นะครับ องค์เมื่อกี้จะออกเป็นสีส้มๆนะฮะ มีมา2องค์นะครับ หากท่านใดสนใจ จะเช่าหา เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของ Shopee ไว้นะครับ ใต้คลิปนี้ เปิดไว้ไม่แพงแน่นอนครับ นี่นะครับองค์ขวานี่จะเป็นแบบออกแนวส้มๆหน่อย องค์ซ้ายจะขาวๆ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเล่นสีอะไรยังไงนะครับ แต่ผมชอบองค์ขวามากกว่า ผมเปิดตามความชอบผมนะครับ พระแท้รับประกัน 100% นะครับ หากสนใจตามเข้าไปเช่าหาได้นะครับ ในร้านใน Shopee เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ คลิปนี้ก็เท่านี้นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่ สวัสดีครับ